สวัสดีครับผมลุงหลอด FC ครับมื้อนี้มีรายการบั้งไฟนะครับบ้านทุ่งนะครับตำบลแดงหมออำเภอเขื่องในจังหวัดอุบลราชธานี วันที่ สิบสี่ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ครับ บั้งที่หนึ่งครับแอดเทวดา บั้งที่สองสอราชวงศ์บั้งที่สามทองภักดีบั้งที่สี่สอพรวิมลบั้งที่ห้าเขยวังหิน บั้งที่หกโพเจริญบั้งที่เจ็ดเสือเฒ่าบั้งที่แปดน้องกัปตันบั้งที่เก้ากองฟ้าบั้งที่สิบวังสันติสุขบั้งที่สิบสอง บั้งที่สิบเอ็ดหายไปไสบุบั้งที่สิบสองเลยนะครับบั้งที่สิบสองวุฒิชัยเบิกฟ้าบั้งที่สิบสามภูมินรินทร์สิงห์ฝั่งซ้ายบั้งที่สิบสี่ลูกชายผู้น้อยสิบห้านายห้อยทมินสิบหกจันดีเบิกฟ้าสิบเจ็ดท้าวผาแดงสิบแปดอาบังสิบเก้าน้องนับตังยี่สิบเทพนรินทร์ยี่สิบเอ็ดพยัคฆ์บุรพายี่สิบสองเจของสังลุยยี่สิบสามเก่งเจริญยี่สิบสี่สออีอีบังที่ยี่สิบห้านครหนองไห้ยี่สิบหกนอเขยไก่เก่งยี่สิบเจ็ดสาวเมินนะครับผมอ่าก็มียี่สิบในรายการนี้มียี่สิบหกบังนะครับเพราะว่าบังที่ยี่บังที่สิบเอ็ดหายไปใส่บูนะครับผมตุลาการโดยกะทิลอยฟ้าบวกอายไพ่ดำบวกหลอดลำชีนะครับรับประกันตรงปกทุกรายการจอดรถนาทานนะครับสามร้อยเพียงเพียงนะครับผมนาฐานจอดรถฟรีนะครับอ่ะไปไปตะเศร้ากันนะครับผมบ้านทุ่งนะครับผมส่วนติ๊กสีแดงลาดฟาดนั่นนะความชอบส่วนตัวของลุงหลอดนะครับผมมืออื่นก็สิบ่ไล่ตะบังข้าวหลามละมั้งครับ <laughs> นะครับแอดเทวดาสอราชวงศ์ทองภักดีสอพรพิมลเคยวังหินโพเจริญนะครับกองฟ้าลูกชายผู้น้อยท้าวพัดแดงสิครับไล่อย่างเดียวนะครับผมติ๊กสีแดงเป็นความชอบส่วนตัวนะครับบริเกี่ยวคายไฟใดๆทั้งสิ้นเห็นด้วยก็ตามเห็นต่างก็สวนนะครับผมขอบคุณที่ติดตามรับชมลุงหลอด FC สวัสดีครับ